มาเรียนกันต่อคาบที่ครูไม่อยู่เนาะทำต่อเลยก็คือข้อสิบแปด เขาบอกว่านิวเคลียส พี บี สองหนึ่งศูนย์ สลายตัวสู่ไอโซโทปเสถียร ตามลำดับดังนี้ก็คือ เอ ยู หนึ่งเก้าเจ็ด สลายให้อะไรไม่รู้ แล้วก็สลายให้บีตากับแกมมา แล้วไอ้ X เนี่ยสลายให้ต่อเป็นอนุภาค Y แล้วก็สลายให้รังสีบีตาออกมาด้วย แล้วอนุภาค Y ก็ดันสลายตัวต่อให้อนุภาค Z แล้วก็ได้แกมมากับแอลฟาออกมา แสดงว่ามันมีการสลายตัวทั้งหมดกี่ครั้งเนี่ย อ่ามันมีการสลายตัวทั้งหมดสามครั้ง ดังนั้นเขาถามว่าจำนวนนิวตรอนในไอโซโทปเสถียร Z เป็นเท่าไหร่ ถ้านักเรียนจะไม่รัดเลยนะสามครั้งเราก็ต้องมาเขียนสามสมการ คือยังไงสามสมการ เช่นอ่ะ เอ ยู อันนี้ไม่ใช่ละ อ่ะ เอ ยู หนึ่งเก้าเจ็ดใช่ไหมเจ็ดสิบเก้า สลายให้อะไรไม่รู้ ที่บวกบีตาคืออะไรลูกบีตาคือ e อะไร e ศูนย์ลบหนึ่งแกมมาคือแกมมาศูนย์ศูนย์ใช่ไหม แล้วไออนุภาค x เนี่ยสลายตัวต่อ ก็เป็น x สลายให้ y ใช่ไหม y แล้วบวกอะไร บวกบีตาอ่ะก็บวกบีตาบีตาคืออะไรลูกบีตาก็คือ e ศูนย์ลบหนึ่ง แล้วอนุภาค y สลายต่อตัวต่อให้ใคร ให้อนุภาค z ใช่ไหมโดยบวกอะไรรังสีอัลฟาอัลฟาก็คืออะไร อัลฟาคือ เอช อี สี่ สองบวกด้วยรังสีแกมมาคือแกมมาศูนย์ศูนย์แล้วเขาถามว่า นิวตรอนในไอโซโทปเสถียร Z เป็นเท่าไหร่ ทำยังไงก็ต้องหา x หา y แล้วก็หา z ใช่ไหมอ่ะหา x ก่อน ฝั่งนี้รวมกันได้เท่าไหร่ stop ก่อนนะทำเองก่อนนะค่อยมาลอกครูอ่ะฝั่งนี้ เลขมวลได้หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเพราะมีตัวเดียวฝั่งนี้เลขมวลรวมได้เท่าไหร่อะไรไม่รู้บวกศูนย์บวกศูนย์แล้วก็ได้หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดใช่ไหมฉะนั้นเลขมวลด้านบนควรจะเป็นเท่าไหร่ ก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเท่ากับ x บวกศูนย์บวกศูนย์ x มันเลยเท่ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดไม่ต้องเขียนสมการก็ได้ถ้าเขียนสมการมันจะช้าถ้านักเรียนเข้าใจได้เลยว่าตรงเนี้ยอันนี้บวกศูนย์นี้บวกศูนย์นะอันนี้ก็ต้องตอบหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด อ่าอีกตัวหนึ่งด้านล่าง เลขอะตอมฝั่งนี้เจ็ดสิบเก้ามีตัวเดียว ฝั่งนี้ลบหนึ่งฝั่งนี้ศูนย์ เป็นเท่าไหร่ก็ต้อง x ลบหนึ่งถึงได้เจ็ดสิบเก้าใช่ไหมก็คือเจ็ดสิบเก้ามันจะเท่ากับ x แล้วก็อะไร ลบหนึ่งบวกศูนย์ก็คือเราไม่เขียนอ่ะ x ก็ย้ายข้างไปลบหนึ่งก็ย้ายไปเป็นบวกก็เป็น x เท่ากับแปดสิบนี่ ก็ต้องเป็นแปดสิบ ก็จะได้อนุภาค x แล้วอนุภาค x ก็คืออะไรหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด มวลเอ้ยมวลหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดแล้วก็ เลขอะตอมแปดสิบ ไอ้ x เนี้ยก็สลายตัวต่อใช่ปะอ่าเลขมวลด้านบนหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดฝั่งนี้มีแค่ศูนย์ใช่ไหมฉะนั้นอะไรไม่รู้บวกศูนย์แล้วได้เท่าไหร่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดก็ควรจะเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ฝั่งนี้เลขอะตอมเป็นแปดสิบฝั่งนี้เลขอะตอมรวมก็ต้องเป็นเท่าไหร่แปดสิบอะไรไม่รู้ลบหนึ่งได้แปดสิบก็ต้องเป็นเท่าไหร่ อะไรไม่รู้ลบหนึ่งอ่ะก็คือแปดสิบเท่ากับอะไรไม่รู้เป็นอ่าเป็น y เนาะตัวแปร y y ลบหนึ่งเป็นเท่าไหร่ y ก็ต้องเท่ากับ แปดสิบเอ็ด อ่ะ y ทีนี้ y สลายตัวต่อ สลายตัวเป็นยังไง อ่าก็คือ y หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แปดสิบเอ็ดสลายต่อตัวสลายตัวต่อให้ c ให้ z ใช่ไหมหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดฝั่งนี้ ฝั่งนี้มีสี่กับ ศูนย์ อะไรก็ไม่รู้บวกสี่เราต้องได้หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดใช่ไหมฝั่งซ้ายฝั่งขวามีอะไรมี z บวกด้วยสี่บวกศูนย์ไม่เขียนเนาะ z ก็ต้องเท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดลบสี่เท่ากับสี่ ห้า เจ็ด หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ใช่ไหมตรงนี้ก็ต้องเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม อะตอมล่ะฝั่งนี้รวมได้แปดสิบเอ็ดอีกฝั่งหนึ่งรวมได้สองกับศูนย์ อะไรไม่รู้บวกสองแล้วได้แปดสิบเอ็ด ก็คือเท่าไหร่ เจ็ดสิบเก้า จบยัง เขาหาเจ็ดสิบเก้ามีตัวเดียว ฝั่งนี้ลบหนึ่งฝั่งนี้ศูนย์ เป็นเท่าไหร่ นิวตรอนของ ของอะไร Z หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เจ็ดสิบเก้า อ่ะ เลขจำนวนโปรตอนคือเท่าไหร่ลูกโปรตอนคือ ด้านล่างใช่ไหมเจ็ดสิบเก้าส่วนด้านบนคืออะไร โปรตอนบวกนิวตรอนได้เท่าไหร่หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม หา หานิวตรอนก็แทนค่าโปรตอนเข้าไปโปรตอนเป็นเจ็ดสิบเก้าบวกนิวตรอนเท่ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบสามนิวตรอนก็จะได้เท่าไหร่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามลบด้วยเจ็ดสิบเก้าก็คือ สิบเก้า หนึ่งร้อยสิบ สี่ ตัว ยากไหม เออนั่นแหละ โอเคเนาะ อ่ะข้อต่อไปลองทำเองก่อนแล้วค่อยดูของครู อ่ะ มาดูข้อสิบเก้าเนาะเขาบอกว่าจากการสลายตัวของ อาร์ เอ เรเดียมสองสาม สองสองหกตามแผนภาพข้างล่างนี้ A ควรจะเป็นอะตอมข้อใด ลองดูนักเรียนลองดู เรเดียมสองสองหกใช่ไหม สลายตัว แบบเนี้ย แบบเนี้ยคือการสลายตัว แบบนี้คือการสลายตัวสลายตัวให้อะไรสลายตัวให้แอลฟาเป็นการสลายตัวครั้งที่หนึ่ง แล้วยังไงต่อไอแอลไอตัวเนี้ยมันดันไปสลายตัวต่อ ให้อนุภาคอะไร ให้อนุภาคแอลฟา อันนี้คือสลายตัวครั้งที่สอง แล้วก็มีการสลายตัวไปต่ออีก ไอตัวเนี้ย ดันสลายตัวมา เป็นการสลายตัวครั้งที่สาม แล้วก็ยังไงต่อ เออแล้วตัวถัดมาเนี่ยดันไปสลายตัวเป็นสลายตัวอันที่สี่ นี่ อ่ะมีการสลายตัวกี่ครั้ง สี่ครั้ง ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่ามันมีด้านบนกับด้านข้างใช่ไหมด้านล่างลงมาข้างล่างนี้ ถามว่ามันจะได้ผลลัพธ์ A เดียวกันไหมนักเรียนลองดูอันนี้มันดันสลายตัวบีตาก่อนก่อนอันที่สองมันดันสลายตัวบีตาก่อนแล้วค่อยแอลฟา คือมันแค่สลับบีตากับแอลฟาเฉยๆฉะนั้นสลายตัวไปฝั่งไหนมันก็จะได้ผลลัพธ์เป็น อะตอม A เหมือนกัน ดังนั้นเวลาเราจะหาเราก็หาได้ สูตรลัด ไม่ต้องไปเขียนแบบข้อสิบแปดแล้วเราจะเขียนรวมกันไปรวมกันไปเลยเป็นครั้งเดียวอ่ะลองดูนะ อาร์ เอ เรเดียมสองสองหกใช่ไหม สลายตัวให้ครั้งแรก อ่ะ เป็น A อันเดียวพอนะ สลายตัวให้ครั้งที่หนึ่งสีม่วงอันนี้นะครั้งที่หนึ่งให้บวกแอลฟาแอลฟาคืออะไร เอช อี สี่สองเราก็บวกไปเลย เอช อี สี่สองสลายตัวครั้งที่สองก็ให้แอลฟาใช่ไหม ก็เป็น อันนี้คือครั้งที่สอง ก็เป็น เอช อี สี่สอง เหมือนกัน ครั้งที่สามก็ให้อะไร อ่าบวก A เนี้ยดันสลายตัวมา เป็นการสลายตัว ที่การย่อไม่เราเราไม่ต้องไปเขียน ให้เป็น สลายตัวให้สลายตัวครั้งที่สองก็ให้แอลฟาใช่ไหม ก็เป็น อันนี้คือครั้งที่สอง ก็เป็น เอช อี สี่สอง เหมือนกัน ครั้งที่สามก็ให้อะไร อ่าบวก เอช อี สี่สอง เหมือนกันแล้วครั้งสุดท้ายให้อะไรให้บีตาบีตาคือ E ศูนย์ลบหนึ่ง อ่ะนี่อันนี้คือวิธีการย่อไม่เราเราไม่ต้องไปเขียน ให้เป็น x เป็น y เป็น z และเรารวมกันเลยทีเดียวมันง่ายกว่าก็คือมันสลายแล้วมันก็รวมไปเป็น A เลย อ่ะลองคำนวณดูซิว่ามันจะได้เท่าไหร่ ฝั่ง ลองทำเองดูก่อนนะอย่าพึ่งอันนี้ครู อย่าพึ่งลอก อ่ะพอทำเองเสร็จแล้ว อันนี้แปดสิบแปดเนาะ อ่ะพอทำเองเสร็จแล้วมาดู เลขมวลก่อนเลขมวลด้านซ้ายมีกี่ตัวมีตัวเดียวก็คือสองร้อยยี่สิบหก ด้านขวาก็คือมีอะไรมี A ใช่ไหมมีสี่มีสี่มีสี่แล้วก็มีศูนย์ อันนี้รวมกันได้เท่าไหร่ สี่ สาม สิบสองกับศูนย์ก็เป็นสิบสองเหมือนเดิมอะไรไม่รู้บวกสิบสองแล้วต้องได้เท่าไหร่ สองสองหกอะไรไม่รู้บวกสิบสองได้สองสองหกคือหมายความว่าเขียนสมการยังไงสองสองหกก็คือเท่ากับอะไรไม่รู้ บวกสิบสองใช่ปะ ก็เป็นเท่าไหร่ A ก็คือควรเป็น เท่าไหร่เนี่ย สองสองหกลบสิบสอง สองร้อยสิบสี่ เอ๊ะมีเขา อ่ะลองดูด้านล่างดันมีสองข้ออีก ลองดูด้านล่างนะ ด้านล่าง เลขมวลรวมได้เท่าไหร่ เอ้ยไม่ใช่เลขอะตอมได้แปดสิบแปด ฝั่งขวาก็คือมี A ใช่ไหม A บวกสองบวกสองบวกสองแล้วก็ลบหนึ่ง สองบวกสองบวกสองได้หกลบหนึ่งเป็น ห้าใช่ปะอะไรไม่รู้บวกห้าแล้วต้องได้แปดสิบแปด ก็เท่าไหร่แปดสิบแปดลบห้าเหลือแปดสิบสาม แปดสิบสามก็คือตอบบิสมัส สองหนึ่งสี่ ยากไหม ง่ายมาก อ่ะมาดูข้อที่ยี่สิบ ข้อที่ยี่สิบเขาบอกว่าอะไร จากรูปเป็นแผนภาพแสดงบางส่วนของอนุกรมการสลายตัวของนิวเคลียสในธาตุหนัก ธาตุหนักก็คือธาตุพวกยูเรเนียมไอ้ที่เลขมวลเยอะๆอ่ะเนี่ยเรียกว่าธาตุหนัก เขาบอกว่า กอไก่ อะไรเนี่ย ธาตุหนักในที่นี้คือนิวเคลียสกอสลายเป็นนิวเคลียสขอและก็สลายเป็นจากนิวเคลียสขอก็สลายเป็นนิวเคลียสคอ ในระหว่างการสลายตัวจากกอไปขอไปคอเนี่ยจะปล่อยอนุภาคเรียงลำดับได้ดังนี้ อ่ะ นักเรียนลองมาดู กราฟ ด้านข้าง ฝั่งด้านแกนตั้ง เป็นตัวเลขสองร้อยกว่าๆใช่ไหม ฝั่งฝั่งด้านแกนนอนเป็นตัวเลข เออ พวกอันนี้ ซึ่งเวลาจะเขียนเนี่ย มันก็คือ x a z อย่างนี้ a คืออะไรเลขอะไร เลขมวล ฉะนั้นฝั่งแกน y คือ แกน y คือ เลขมวล ฝั่งแกน x คืออะไร เลขอะตอม ดังนั้นของกอเลขอะตอม เอ้ย เลขมวลเป็นเท่าไหร่ลูก กอไก่ เลขมวลเป็นเท่าไหร่ ก็ต้องเป็นขีดมาได้ สองสามแปด เป็นสีก่อน สองสามแปด เลขอะตอมเป็นเท่าไหร่ ขีดลงมา คือ เก้าสิบสอง ใช่ป่ะ ขอมาตรงนี้ ขอเลขมวลคือ สองสามสี่ เลขอะตอมคือเท่าไหร่ เก้าสิบ คอล่ะ เลขมวลคือ สองสามสี่ เลขอะตอมคือ เก้าสิบเอ็ด อ่ะ จากกไปขอ กสองสามแปด เก้าสิบสอง ไปขอคืออะไร ขอ สองสามสี่ เก้าสิบ อ่ะ มันต้องบวกอะไร ดูสิ มันต้องบวกอะไร ข้างบนอันนี้สองสามแปด อันนี้สองสามสี่ อันนี้ต้องบวกเท่าไหร่ ถึงจะเท่ากันต้องบวกเท่าไหร่ บวกอีกเท่าไหร่ถึงจะเท่า เป็นสองสามแปด บวกอีกสี่ถูกต้อง เก้าสิบสอง เก้าสิบ เก้าสิบต้องบวกเท่าไหร่เป็นเก้าสิบสอง ก็คือ สอง อ่ะ นักเรียนก็ไปเปิดตารางดูอะไรที่เลขมวลเป็นสี่ เลขอะตอมเป็นสอง ก็คืออะไร เอช อี สี่สอง คืออนุภาค อัลฟา งงไหม อ่ะ ลองดูขอไข่ ขอไข่ สองสามสี่ เก้าสิบ สลายให้ คอควาย สองสามสี่ เก้าสิบเอ็ด บวกอะไรไม่รู้ล่ะ ข้างบนเป็นเท่าไหร่ สองสามสี่ เท่ากันไหม เท่ากันแล้วก็คือบวกศูนย์ ข้างล่างจากเก้าสิบเป็นเก้าสิบเอ็ด ข้างล่างเป็นหนึ่ง ต้องเป็นอะไรเนี่ย เออต้องเป็นลบหนึ่งสิ ใช่ปะ จากเก้าสิบเอ็ดจะทำยังไงให้เป็นเก้าสิบก็คือลบหนึ่งก็ต้องเป็น e ศูนย์ ลบหนึ่งคืออนุภาค บีตาลบใช่ไหมตอบอะไรเนี่ยแอลฟากับบีตา ข้อสี่ ยากไหม ข้อยี่สิบเอ็ดให้นักเรียนทำเองนะคะ ก็คือหลักการคล้ายๆกันเลยแกน y เป็นอะไรนะ แกน y เป็นเลขมวล แกน y เป็นเลขมวลใช่ไหม สองร้อยกว่าๆเนี่ยคือเลขมวล เลขมวลคืออะไรก็คือโปรตอนบวกด้วยนิวตรอน มวล แกน x คือเก้าสิบกว่าๆอันนี้ยูเรเนียมเนี่ยก็คือเลขอะตอม อืม นะ เขาบอกว่าจากภาพอนุกรมการสลายตัวยูเรเนียมสองสามแปดคือตัวนี้นะ ยูเรเนียมสองสามแปดไอ้ข้างล่างคือ ยู สองสามสี่นะคนละตัว คือด้านบนตัวด้านบน สลายให้ อาร์ เอ็น สองสองสองคืออันนี้ค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่ง พี บี สองหนึ่งศูนย์ไหนวะ พี บี พี บี ไม่ใช่ พี โอ พี บี สองหนึ่งศูนย์คือตัวนี้ คือตัวด้านล่างนี้ อ่าลองทำเองนะคะ อันนี้คอมาดูข้อยี่สิบสองเขาบอกว่า จงหาจำนวน อนุภาคแอลฟาแอลฟาก็คือ เอช อี สี่สอง และอนุภาคบีตา อี ศูนย์ลบหนึ่ง จากอนุกรมการสลายตัวของนิวเคลียสต่อไปนี้คืออะไรคือทอเรียมสลายตัวให้ พี บี เลตตะกั่วอ่ะมาดูก่อน ทอเรียมครูเขียนลงมาเลยนะทอเรียมสองร้อยสามสิบสอง เก้าสิบ สลายตัวให้ พี บี สองศูนย์แปด แปดสิบสองสลายให้อะไรบ้างให้ เอช อี สี่สอง กับ อี ศูนย์ลบหนึ่งเขาถามว่าไอเนี้ยกี่ตัว อ่ะเรามาทำดูดูเลขมวลด้านบนถ้านักเรียนมามัวตั้งสมการเนี่ยยากมาก เลขมวลด้านบน คือเท่าไหร่ สองฝั่งซ้ายคือสองร้อยสามสิบสองฝั่งขวาคือสองร้อยแปด อ่ะ สองร้อยสามสิบสองเท่ากับมันต้องเท่ากันเนาะสองร้อยแปดบวกด้วยอะไรก็ไม่รู้ ที่มันมีสี่กับมันมีศูนย์ใช่ไหมบวกที่บวกด้วย x ละกันมันไม่ได้บอกว่าเป็นกี่ตัว เราต้องหาว่าไอ เอช อี สี่สิบสอง ที่เป็นอนุภาคแอลฟาเนี่ยกับ อี ศูนย์ลบหนึ่งที่เป็นอนุภาคบีตาเนี่ยมันมีอย่างละกี่ตัวนักเรียนต้องหาก่อนว่ามันต่างกันเท่าไหร่เลขมวลต่างกันเท่าไหร่อ่ะลองดูนะเลขมวลต่างกัน หา x ย้ายอะไรไปสองศูนย์แปดไปใช่ไหมก็เป็นสองร้อยสามสิบสองลบสองศูนย์แปดเท่ากับ x x ก็เลยเท่ากับเท่าไหร่วะเนี่ย สองสามสอง ลบสองศูนย์แปด ก็คือ x เท่ากับยี่สิบสี่ตัว ฉะนั้นไอ้ด้านบนรวมกันเนี่ย ต้องเป็นเท่าไหร่ ยี่สิบสี่ ลองดูถ้า e เนี่ยมันเพิ่มไปสิบตัวมันจะมีผลไหมเพราะมันเป็นเลขศูนย์อะ ไม่มีผลฉะนั้นไอ้ยี่สิบสี่ตัวเนี้ยมันควรจะมาจาก เอช อี ใช่ไหมสี่ เลขสี่มาจาก เอช อี ถูกป่ะอ่าดังนั้นลองหาซิมันควรจะมีกี่ตัวที่คูณกันได้ยี่สิบสี่ สี่อะไรได้ยี่สิบสี่ สี่ ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบสี่ฉะนั้นด้านบนตรงนี้ควรจะเป็นเลขเลขหกเพราะมันคูณกันได้เท่าไหร่หกคูณสี่ได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสองศูนย์แปด ได้สองร้อยสามสิบสองไหม อ่า นักเรียนต้องต้องลอง อันนี้ต้องลองคิดดูสักนิดหนึ่งอะ ถึงจะโอเค อ่ะ อันข้างบน มันดีหน่อยที่มันยังมีตัวหนึ่งเป็นศูนย์แต่ลองมาดูด้านล่างด้านล่างจะยากขึ้นละ เออด้านล่างไม่ด้านล่างเรารู้ตัวเลขอันนี้แล้วไม่เป็นไรอ่ะด้านล่างมาดูซิ ฝั่งซ้ายเก้าสิบ ฝั่งขวามีแปดสิบสองบวกเท่าไหร่ไม่รู้ใช่ไหมข้างล่าง ก็ต้องเป็น ครูเขียนด้านบนแล้วกัน เก้าสิบ เท่ากับ แปดสิบสองบวกด้วยอะไรไม่รู้ให้เป็น x อะไรไม่รู้ตัวเนี้ยก็คือจะต้องมาจาก เอช อี สี่สิบสอง กับ อี ศูนย์ลบหนึ่ง รวมกันถูกไหม อ่ะ x เป็นเท่าไหร่ x ก็ต้องเท่ากับเท่าไหร่ ย้ายแปดสิบสองไปใช่ไหมเก้าสิบลบแปดสิบสองเท่ากับ x x ก็เลยเท่ากับแปดสิบสอง แปด ฉะนั้นไอ้สองตัวเนี้ยรวมกันได้ ได้แปด สองตัวเนี้ย รวมกันได้ได้แปด อ่ะมาลองดู แต่ เอช อี เนี่ยมันฟิกไปแล้วว่ามีกี่ตัวลูก มีกี่ตัว สองอันเนี้ยต้องรวมกันได้แปด แต่อันเนี้ยมันหกคูณสองได้สิบสอง อันนี้มันดันกินไปสิบสองแล้วอะ จะทำยังไงให้มันเท่ากับแปด แต่อันเนี้ย พอมันมีหลายตัวอันเนี้ยคือลบหนึ่งใช่ไหม ฉะนั้นสิบสองมันต้องลบอะไรถึงได้เท่ากับแปด ลบเท่าไหร่ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ลบสี่ ตรงนี้ต้องได้ลบสี่ ถูกปะ แต่อันนี้มันลบหนึ่ง แสดงว่า e มันต้องมีกี่ตัวลูก มีสี่ตัว โอเคปะ ดังนั้นได้แล้วเนี่ย หก ที่คูณกับ เอช อี สี่ สอง แล้วก็ e ศูนย์ลบหนึ่ง มีกี่ตัว สี่ หก กับสี่ ตอบข้อ ข้อสอง ข้อยี่สิบสาม ลองทำเองดู